ถ้าผมอยากให้อาจารย์วิเคราะห์ทองคำหน่อยครับว่าทองคำตอนนี้อาจารย์มีมุมมองไงครับ
ตรงเนี้ยพอเขาลงมาเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่มันจะ มีการเด้งอะไรตรงนี้นะครับ ทีเนี้ย ถ้าจะเด้งตัดกลับขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องรอ MA อันนี้
อืม
Signal แล้วก็ MACD ฮะตัด ถ้าดูง่ายที่สุดนะครับแบบไม่ฟีบง คลัสเตอร์อะไรเนี่ย ท่านก็ดูขอบล่าง แค่นั้น
อืม
ก็ดูขอบล่างเอาถ้าไม่หลุดก็มันก็ไปต่อเรื่อยๆ แนวมันไม่ค่อยทับกันแต่มันจะมีสองเส้นนะฮะที่ทับกันแนวตรงเนี้ยฮะ ก็ลองดูแนวตรงนี้นะ แนวเนี้ยว่าไม่ควรที่จะหลุดลงมา
ประมาณเท่าไหร่ครับ คราวนี้นะฮะต้องไปอีกหนึ่งสินทรัพย์แบบเร็วๆเลยนะครับวันนี้อาจารย์พอดีมาสอนนะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะเข้าใจได้ ถ้าผมอยากให้อาจารย์วิเคราะห์ทองคำหน่อยครับว่าทองคำตอนนี้อาจารย์มีมุมมองไงครับ
ทองคำ
ครับ
Gold Price ทองคำนี่ เอาตั้งแต่ที่เขา มีปรากฏการณ์ Convergence อะ
อืม
ราคาทะลุ MACD ทะลุ มันก็เลยเปี้ยงไป นี่นะครับ ทีนี้พอทองเนี่ย ตรงเนี้ยพอเขาลงมาเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่มันจะ มีการเด้งอะไรตรงนี้นะ ทีเนี้ย ถ้าจะเด้งตัดกลับขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องรอ MA อันนี้
ขึ้น
Signal แล้วก็ MACD ฮะตัด Signal ขึ้นไป อย่างเงี้ยครับ อันนี้สำหรับตัวทองนะครับ
อืม
ที่มองแบบง่ายๆมองผ่าน MACD อะไร
อืม
นี่ครับแล้วก็ จริงๆทางตัวเทคนิคครับมันจะมีเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าตัวหาแนวรับพวกฟิโบนัชชีพวกอะไรอย่างนี้ซึ่งถ้าผมจะใช้เนี่ยผมจะใช้ตัวที่เรียกว่า ฟิโบนัชชีแบบสองชั้น เรียกว่าเราจะใช้ตัวที่เรียกว่า cluster ก็คือหาจุดที่ราคาเนี่ยไปหยุด ตรงนี้นะครับ ได้1 cluster แล้วก็จริงๆแคโรลีนโบเดนบอกว่าไม่ต้องมาทะเลาะกันนะฮะว่าฉันจะเริ่มจากจุด A นี้ แล้วก็อีกคนก็บอกเฮ้ยฉันจะเริ่มจากจุด B นี่จุด B ตรงนี้แคโรลีนโบเดนบอกว่าไม่ต้องทะเลาะกันตีมันทั้งคู่แล้วหาเส้นที่มันทับกัน
อืม
มันก็จะได้พวกแนวพวกนี้ ซึ่งทองเนี่ยผมก็ไม่ได้ตีนะ แต่เดี๋ยวตีกันสดๆให้ดู ว่ามันจะเป็นแนวของแคโรลีนบอเดนไหม ว่ามันจะมาทับกันไหมนะครับ อันนี้เป็นแนวแรกครับ แนวนี้นะครับ อันนี้เราเรียกว่าชุดเล็กแล้วกันนะ ชุดเล็กเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วก็อันนี้เป็นชุดใหญ่ที่มันลงมากระชากลงมานี่ฮะ ก็เป็นแนวมันไม่ค่อยทับกันแต่มันจะมีสองเส้นนะฮะที่ทับกัน แนวตรงนี้ฮะก็ลองดูแนวตรงนี้นะแนวนี้ว่าไม่ควรที่จะหลุดออกมา
ประมาณเท่าไรครับ
ไม่งั้นก็ไปต่อเลย38 38 63แนวนี้นะครับ3863อะไรประมาณ
อา 3860โอเค
แล้วก็จริงครับถ้าใช้อิชิโมกุเนี่ยมันก็จะมองไปในอนาคตได้ว่าอย่าหลุดถ้าดูง่ายที่สุดนะครับแบบไม่ฟีบงคลัสเตอร์อะไรเนี่ยท่านก็ดูขอบล่างเอาแค่นั้นก็ดูขอบล่างเอาถ้าไม่หลุดก็มันก็ไปต่อเรื่อยๆอันนี้แบบ
อืม อืม
ง่ายแต่ถ้าแบบเอาใช้เครื่องมือก็เนี่ย
โอเค ประมาณ 3,860 นะครับ
นี่ครับ
ก็ใช้วิธีการดู แต่อย่างรูปนี้ถ้าเกิดเราดูจาก time frame day แล้วจากแนวคิดของอาจารย์ยิ้มก่อนหน้าเนี่ย ก็แสดงว่ายังไม่มีสัญญาณเตือนในฝั่งของ bearish divergence เกิดขึ้นในระดับของ time frame day นะครับนะก็พักฐานอาจารย์ก็จะใช้วิธีการ ดูคลัสเตอร์ของตัว Fibonacci เนาะก็วัดจากกรอบมานะไม่ต้องเถียงกันว่าจะเลือกตรงไหนก็เห็น low ไหนก็ลากขึ้นไปได้เลย เดี๋ยวมันจะมีจุดทับซ้อนเกิดขึ้นมานะครับเหตุผลนี้มันเป็นเหตุผลที่สามารถ ใช้ได้จริง ๆ ตามบทตามหลักนะ เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าการตี Fibo เนี่ยคนในตลาดเนี่ยเขาตีหลากหลายเนาะ งั้นมุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ถ้ามันตีเราคิดคนนี้ตีอย่างนี้ไอ้คนคิดงี้ตีอย่างนี้อ่ะไม่ต้องสนใจเราตี2แบบ แล้วมันจะมีจุดหนึ่งที่ไอ้2คนกลุ่มเนี้ยมันมา agree กันหรือมาเห็นพ้องต้องกันบริเวณใกล้ๆกันโซนนั้นก็จะเป็นรับต้านที่แข็งแรงเป็นพิเศษนะอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่อาจารย์บอกว่าที่เจอ Fibo ก็ไม่ต้องคิดอะไรก็ถ้าก็ตี2แบบไปเลยนะครับประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวรับของตัวทองคำนะครับนะโอเค วันนี้ขอบคุณอาจารย์ยิ้มมากนะครับนะมาแชร์มุมมองแล้วก็มาแชร์เครื่องมือด้วยนะครับนะในการให้เพื่อนๆได้ดูในหน้าเทรดนะไม่ได้เจอกันนานมากอัปเดตหน้าเทรดกันทีหนึ่งนะครับก็ยังไงเรียนเชิญในรายการ TFEX Station Live ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับอาจารย์ยิ้มครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับโอเคครับจากอาจารย์ยิ้มนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะนะครับแต่ละสินทรัพย์กันดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้ถ้าเกิดจะเข้าลงทุนในแต่ละสินทรัพย์นะครับ เราต้องอยู่ฝั่งไหน